ไปเอา
ตบมือโบเราโบเราเบตบมือ
เจ็ดต้องเจ็ด
อย่าโอ้ยตบมือก่อน
เราเชียร์ของเรา เชียร์ของเรา เราต้องเชียร์ของเรา
อาจจะขึย
ตักกะดี
นภัสไม่รู้ที่
อาสุกะซุย
ไม่นภัสไม่รู้ที่
โอ้
เล่น นภัสเล่นอยู่ทั้งวันใจคนต้นขาม โอ้นี่ถึงออกคนใต้ขามโอ้ถึงนี้ถึงมาเปลี่ยน
คนตอนค่ะ
มาเลย
คนใต้ตอน
เอามาเป็น
เป็ด
พอ
เอามาเป็นต้นเป็ดเลย
พอคุณนายมา
เอาเล่นไงมันเล่นไงมัน เอาทีมดีๆก้าไปจริงอ๋อ
โอ้ ใจตุ้มตายจังเลย
กอง
เร็ว
เอา
ออก
ไปเรือ
เร็ว
ไม่เพื่อไม่เพื่อเอาไหมน้องเกดเอาไหมน้องเอาไหมเอาไหม
ปล่อยอยู่ปล่อยความลังบ้านเข้าหน้าบ้านเลย
นานวันนี้ เปิดโซ่ไม่ยา
เร็ว
ปรุงไม่เลยนะ
นายลงคนเดียวนี่
เราคนเดียวจะว่าจะป้าได้กับกลุ่มวะ เราจะไปก้องเล่น
<laughs>
ดีดีแมวดีดีดี
บองบองชู
เบอร์น้องบอกลุง
เขาต่อมือเนี่ยนั่นเดียวนั่นเดียว ดึงดึง จ๊ะ ต่อมือฉัน
ไม่รู้ว่ามึนกูบ้าเลยเดี๋ยวเมียมัน
ได้พี่แมวได้
เจ็บหลับไปยัง
ออกกับเปกับผม
ไม่พี่แมวไหม
อ๋อ เร็ว
เต็มบู
นั่นแหละ
ว้าวว้าว
ตียิงออกมาไป ไอ้ป้าเล่นบอลเหรอวะ
แอคชั่น 5 4 3 2
เลยดินั่นไปไหม
โอเค
เร็ว
ใช่ไม่ซูมเลยกับเบอร์
น้องจัดไปน้อง
นิ่นไปนู่นด้วยเดี๋ยวไอ้นั่นนิ่นไปทำ
มันซูมมันเดี๋ยวเสียเสียนั่นเท่าไหร่ เสีย กล้องไม่ให้ซูมเองมา
นั่นน่ะกองตั้งนั่นนิ่นไปเลย
มีน้อยหลาย คนธรรมดาถึงมาซูม
เดี๋ยวใส่หัวไม่หลับไปต้นติดเป็ดเลยเหรอ คนตก
เจ้าเต้าตายตอนเป็ด
ได้เจ้าเต้าต้มเป็ดได้ไหม เป็ดเจ้าสาว
เจ้าสาวตาย
เป็ด เจ้าเต้าแล้วไปกินเป็ดเจ้าเต้าอ๋อดีดีดี
โอ้ยโอ้ย เร็วน้องแมวน้องแมว
กินนั่นเอ้ย โอ้ย
พี่พัด พี่พัดบอกว่ามูล
เอาเสื้อหลังเสื้อไปมาดู
ไม่ก็ปล่อยอยู่กันก็รู้จักอยู่ปี
โอ้ย เห็นมอยเนาะเห็นว่ามีได้กันอยู่บ้างกันในตำรวจ
ของเรานี่ที่ก็ได้เต็มอยู่กับเสิร์ฟออกกับเตออกนี่
ไอ้กองลังเกียร์ก่อน
กองไก่กิน
เม็ดสุดท้ายเนี่ยเม็ดสุดท้าย
มานี่หลงรถไปหลงกันลงไปแล้วมันนักว่านี่เนาะ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยว
เดี๋ยวจะละ
เออ ออกค่ะออกออก
ไม่เบื่อไหม
ออกนะครับออก
เอาไปเล่น
ติด เน็ต
เร็วพี่ตี
หลดน้องกอง
ก็อักใน
มาแล้วมาแล้ว
เอ็ด
เอา
ดีน้องดีน้อง
ซื้อปนัน
เก่งเลย
เฮ้ยไก่มักน้ำเดี๋ยว
ซื้อปนันนะซื้อปนันนะ
เน่นไปห้องน้
เต็ก
ที่เต้เลยที่โซ่คน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลย
ดีดีมากดีมาก
ตื่นเต้นกับหมูป่า
ตื่นเต้นเลยเจอกันเนี่ย
ที่เมียเต้ไอ้ปอนไปเนี่ยเจ๊ไม่ใจเกี้ยวเลย
ผลข้ามไปนะผลไปเน็ตลูก
วันไม่ได้
มาไม่จัดช็อตนะพี่
ปันไส้1 โล
นี่มันปูนะพี่นะ เร็ว
ได้กี่ปูนแล้วได้กี่ปูนแล้ว
นั่นแน่เจนังใหญ่พี่ นั่นแน่ซุ่มกล้องนะมันไม่ไกลเลย
ำเทนั่นนี่
มาน่ะได้
ได้เต็มได้เต็มเดี๋ยว
วิดีโอ ไปลงในยูทูบเปิด
นั่นบังนะนั่นบัง
ขึ้นมาเร็วลุกเร็ว
ลืมแล้ว กล้องวันหน้าไอ้นุกมืดไปไหนเลยนะปิดมันก็เลย
เอ้ยตัก เร็ว เร็ว
เร็ว
เอาไว้ดิ
เตี้ยน
ติดช่องเลยโอ้ย
อะไร อะไร
ตัวก็ยิงตามนั้นมันก็เวลา
จับม้วนพุ่งนะ